ความหลุดพ้นหรือทางรอด ย่อมมีเฉพาะความหลุดพ้นที่ถูกต้องอย่างเดียวเท่านั้นหรือ หรือยังมีความหลุดพ้นที่ผิดอีก สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตามอาจารย์เช้า Channel ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอนุโมทนาในบุญในกุศลด้วยนะครับวันนี้เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกโดยอาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านครับแล้วก็พาไปดูเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่นะครับอยู่ในมัชฌตะสูตรทศกนิบาตอังคุตตรนิกายซึ่งเป็นเรื่องของความสงสัยหรือข้อสงสัยว่าเอ๊ะความหลุดพ้นเนี่ยหรือว่าทางรอดของคนปฏิบัติเนี่ยย่อมมีเฉพาะความหลุดพ้นที่ถูกต้องอย่างเดียวเท่านั้นหรือหรือว่ามันมีความหลุดพ้นแบบผิดๆก็มีเอฟังคำถามก็ยังงงกันอยู่ใช่ไหมครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เกิดข้อสงสัยนานเราไปดูว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้อย่างไรหรือยังมีความหลุดพ้นที่ผิดอีก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยมิจฉัตตะหรือการตั้งตนเอาไว้ผิดจึงมีการพลาดจากสวรรค์และมรรคผลไม่มีการบรรลุสวรรค์และมรรคผลก็เพราะอาศัยมิจฉัตตะอย่างไรท่านทั้งหลายบุคคลผู้มีความเห็นผิดย่อมมีความดำริผิดผู้มีความดำริผิด ย่อมมีวาจาที่ผิด ผู้มีวาจาที่ผิดก็ย่อมมีการงานที่ทำแล้วผิด ผู้มีการงานผิดก็ย่อมมีการเลี้ยงชีพที่ผิด ผู้มีการเลี้ยงชีพที่ผิด ย่อมมีความพยายามผิด ผู้มีความพยายามผิดก็ย่อมมีความระลึกผิด ผู้มีความระลึกผิด ย่อมมีความตั้งใจผิด ผู้มีความตั้งใจผิดก็ย่อมมีความรู้ผิด เมื่อมีความรู้ผิดก็ย่อมมีความหลุดพ้นแบบผิดผิดภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยมิจฉัตตะอย่างนี้แล จึงมีการพลาดจากสวรรค์และการบรรลุมรรคผล หรือยังมีความหลุดพ้นที่ผิดอีก คำว่ามิจฉัตตะเนี่ยนะครับบุรพาจารย์ท่านแปลเอาไว้แต่ว่า ในบางคำเนี่ยก็เขียนว่ามัจฉัตตสูตรน่าจะเป็นมิจฉัตตสูตรนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้เรารู้แค่ว่าคำว่ามิจฉัตตะที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ย แปลว่าการตั้งตนไว้ผิดนะครับ ก็เหมือนกับที่สสในปัจจุบันที่เขาพูดว่าใส่กระดุมเม็ดแรกผิดมันก็ผิดไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย การวางตนเอาไว้หรือการปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าตั้งเจตนาเอาไว้ผิดนะครับมันก็จะผิดไปทั้งหมด อย่างที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้เนี่ยถ้าผิดมาตั้งแต่ต้นก็เรียกว่า ผิดมาตั้งแต่สัมมาทิฏฐิแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะผิดเรียงลำดับตามไปจนไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้และโดยที่สุดก็จะหลุดจากสวรรค์ได้นะครับเพราะฉะนั้น การที่เราจะทำอะไรต้องตั้งใจเอาไว้ให้ถูกก่อนนะครับนะเมื่อตั้งจิตเอาไว้ที่ถูกแล้วไม่เป็นมิจฉัตตะแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถบรรลุธรรมได้นะครับถ้าหากว่าเราเป็นมิจฉัตตะตามที่พระพุทธเจ้าตรัสมานี้ การหลุดพ้นของเรามันก็จะเป็นมิจฉัตตะก็คือ พ้นแบบผิดๆด้วยนะครับเมื่อพ้นผิดๆมันก็จะ มีโทษคือพลาดจากการขึ้นสวรรค์ พลาดจากการบรรลุมรรคผล พลาดจากการเป็นพระอรหันต์